น้องสาวมังกรนะครับมาในชุดธีม Chinese Festival นะครับรีวิวเลยช่วงตรุษจีนไปหน่อยแต่ก็ยังอยู่ในช่วงอ่ะก็ได้อยู่แน่นอนก็จะมาจากเกม Arknights ทั้งคู่นะครับก็คือจะเป็นน้อง Nian กับน้อง Ch'en นะครับงานของค่าย Good Smile Arts Shanghai ค่ายนี้ก็ทำตัวละครจากพวกเกมหรืออนิเมะออกมาได้ค่อนข้างดีเช่นกันนะครับโทนกล่องทั่วไปนะครับไม่มีอะไรมากนะก็คือแบ่งแยกชัดเจนแดงกับน้ำเงินเลยนะครับ โทนกล่องก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวมาแกะดูความหอมๆขาวๆของต้นขาวพวกนางกันดีกว่าครับ ว้าวช่างงดงามจริงๆนะครับสวยงามสไตล์ชุดจีน modern มากครับเป็นสไตล์แบบกึ่งชุดจีนเนาะที่จริงมันไม่ใช่เทศกาล Chinese Festival หรอกนะครับมันคือเทศกาล Spring Festival พูดผิดนะครับตอนแรกโดยรวมหน้าตาสวยงามทั้งคู่นะครับเริ่มที่น้อง Ch'en นะครับหัวหน้าดุดันของเราก่อนละกันหน้าตานางก็ยังเข้มขึงนะครับไม่ว่า fig ตัวไหนออกมาหน้าบึ้งตลอดหน้าบึ้งแบบ ทุกทีเลยนะไม่มีตัวไหนตัวยิ้มเลยนะครับ fig ของนางเนี่ยใบหน้านางขาวนวลนะครับในตาสีแดงมรกตยิ้มบึ้งบึ้งนะครับไม่ได้มีลวดลายของสีผิวอะไรมากเท่าไหร่นะครับเป็นสีขาวสีครีมนวลๆแค่นั้นเองผมนางนะครับก็มัดซาลาเปาสองข้างบวกทรง ponytail ไปด้วยนะ detail ผมทำได้ค่อนข้างสวยงามครับรายละเอียดของเส้นผมค่อนข้างมีมิติค่อนข้างแหลมนะครับปลายแต่ละเส้นการไล่โทนสีไม่ได้มีมากนะครับพอสีมันไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ส่วนปลายขาวนะครับก็แหลมเปรี้ยวเลยครับจิ้มทีเจ็บอยู่นะมีกิฟดอกไม้สีแดงติดไว้นะครับชุดนางนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีนะคือชุดครึ่งบนแม่งเหมือนเป็นชุดเดทอะแล้วใส่ short pants อีกทีนึงอะครับของนางเนี่ยจะเป็นชุดเดทสีเหลืองนะครับเป็นแขนสั้นก็คือเปิดโชว์ต้นแขนขาวๆสวยๆของนางทั้งสองข้างเลยนะครับบวกกับเปิด open top ด้วยนะชุดนางนี่เปิด open top อยู่นะครับโชว์ความยิ่งใหญ่ของมังกรให้เห็นจังๆเลยช่วงหน้าอกก็ทำได้ค่อนข้างเป็นร่องลึกลงไปพอสมควรนะครับไม่ได้อยู่ตื้นๆแล้วเป็นรอยปิดไปเลยไม่ใช่นะด้านหลังเองนะครับก็มีตัดเปิดโชว์แผ่นหลังขาวๆนวลๆของนางให้ชมนิดนึงนะครับนางทำท่าอยู่แบบว้าวแม่งคือแบบ <laughs> แม่งเหมือนแบบไอเขาเรียกอะไรจอมยุทธจีนว่ะแม่งคือพร้อมจะแบบเตะไข่ผู้ชายคนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันด็อกเตอร์น่าจะโดนนะโชว์รักแร้ขาวๆของนางนะครับแขนขวาของนางเนาะใส่กางเกง short pants สีขาวนะครับช่วงด้านขวานี้ก็มีการเปิดแหวกชุดโชว์สะโพกขาวๆของนางให้ชมกันเน้นๆเลยนะครับยกต้นขาขึ้นมานะครับเพื่อโชว์ความยิ่งใหญ่ของต้นขาอันขาวๆอวบๆสวยๆบิ๊กเบิ้มนะครับให้เราชมกันเป็นขวัญตาเลยขาขวาก็ใส่ stocking สีน้ำเงินนะครับส่วนขาซ้ายไม่ได้ใส่ก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่ใส่ให้สองข้างไปเลยนะแล้วก็ใส่รองเท้าส้นสูงสีทองนะครับน่าจะยืนลำบากอยู่นะถ้าเป็นส้นสูงหัวเข็มเนี่ยครับเตะน่าจะลำบากอยู่อะเวลานางยกท่านี้ใช่ไหมท่าที่จริงอะเขาทำให้เห็นแบบกางเกงไม่ได้รัดขนาดเนี้ยนะน่าจะเห็นอีกอยู่ดีว่านางใส่แพนตี้สีอะไรนะครับก็เสียดายนิดนึงที่ไม่เห็นนางใส่นะโดยรอบนางนะครับนางก็จะมีแบบขนผ้าเหมือนแบบเจ้าแม่กวนอิมเนาะที่แบบเป็นฟูๆฟ่องๆเลยอะอยู่รอบๆเลยนะครับใหญ่มากมีลวดลายนะครับแล้วก็มีพู่เป็นสีแดงยักษ์นะครับเรียกว่าแดกพื้นที่จริงๆส่วนมือซ้ายนางนะครับก็จะถือเหมือนไม้แล้วก็มีโคมไฟอยู่นะครับจะเป็นโคมไฟแบบถือที่แบบเฮล่าแบบงานเทศกาลอะไรเงี้ยนะมีแสงข้างในนะแล้วก็ในรูปโปรโมทนะครับสามารถเปิดไฟได้ นี่แหละครับมันไม่มีไฟมาให้ คุณโดนหลอกนะครับใครโดนจากรูปโปรโมทมาโดนหลอกเหมือนผมก็เราพวกเดียวกันมันไม่มีไฟมาให้นะครับคือแบบมันให้ไปหาซื้อเอง <laughs> จริงมันให้ไปหาซื้อแล้วมาใส่เองนะครับข้างในกล่องไม่มีไฟอะไรมาให้เลยนะแล้วผมจะไปหาซื้อไฟ LED จากไหนมาใส่โคมไฟวะ ขนาดมันบอกไว้ว่าแค่เล็กกว่า 2.8 เซนนะแล้วกูจะไปหาจากไหนก็ไม่รู้อะไอ้เหี้ยไม่มีไฟมาให้กูจะเปิดยังไงล่ะโดนหลอกนะครับ จุดนี้โดนหลอกมากไอ้โคมไฟเนี่ยครับนางจะถือเหมือนไม้เฮแร่ใช่ปะแต่ที่จริงอ่ะไอ้ตรงปลายไม้กับตัวโคมไฟไม่ได้ติดกันนะครับไอ้ตัวโคมไฟสีแดงอ่ะจะมีฐานตั้งไว้อีกทีหนึ่งซึ่งความเป็นจริงอ่ะมันก็ควรจะมีแบบเชือกติดแล้วก็แบบแกว่งโคและอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ถ้าอย่างนั้นมันอาจจะหนักเกินแล้วก็จะหักได้นะครับเขาก็เลยทำอย่างนี้ดีกว่าเนาะก็ดูลกเนาะส่วนของน้อง Nian นะครับหน้าตาสวยใช้ได้เหมือนกันในตาสีม่วงอัญมณีหลากสีสวยมากครับพร้อมยิ้มกระชากใจไปทีหนึ่งแต่เสียดายจุดตรงนี้ก็คือในส่วนของปากนางอ่ะ detail ในเรื่องของทรงปากแล้วก็รอยระหว่างฟันอ่ะมันไม่สวยมันไม่พอดีนะครับถ้าเห็นนะไอ้รอยยิ้มกระชากใจตรงร่องระหว่างฟันซี่บนกับซี่ล่างอ่ะปกติอ่ะมันจะต้องแบบไปทางมุมปากอีกทีนึงแต่นี้มันดันขึ้นไปก่อนนะครับมันก็เลยทำให้ดูผิดเพี้ยนไปจากรูปโปรโมทอยู่ในส่วนของบริเวณปากนะครับแล้วก็ปากนางจะมีความแบบนูนเหมือนวงรีมากกว่านะครับไม่ค่อยแบบยิ้มกระชากใจเท่าไหร่นะก็เสียดายในส่วนบริเวณนี้อยู่นะครับส่วนสีผิวก็ทำได้โอเคอยู่ครับมีความขาวนวลอยู่บ้างแต่อาจจะน้อยกว่า Ch'en นิดหน่อยโคนผมนางนะครับก็เป็นสีขาวแล้วก็ทำ detail ของผมได้ค่อนข้างสวยนะครับมีการไล่เฉดสีผมเป็นเส้นๆนะครับปลายแต่ละเส้นเองก็แหลมเปรี้ยวเช่นกันเขาก็โคตรแหลมนะครับนางใส่ต่างหูด้วยนะครับต่างหูสีเหลืองเนาะมัด ponytail สูงไว้นะครับ ponytail สั้นๆก็ทรงสไตล์นางเลยชุดนางจะอารมณ์เหมือนแบบเสื้อกับกางเกงซะมากกว่านะครับไม่ใช่เป็นเดรสยาวเหมือน Ch'en เนาะจะเป็นเสื้อแนวเปิดข้างนะครับเป็นเสื้อสีส้มเนาะนางจะไม่ได้โชว์ความยิ่งใหญ่เปิด top เหมือนน้อง Ch'en นะครับก็จะไม่ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของมังกรอย่างนางนะนางไม่เล็กนะครับนางมีนะนางไม่เล็กนะมือขวานางนะครับก็ถือไม้ถือโคมไฟตะเกียงอยู่เนาะก็จะเหมือนกันเลยแล้วนางก็จะใส่เสื้อโค้ทยักษ์นะครับคลุมไว้อีกทีหนึ่งเหมือนเสื้อโค้ทปกติที่นางใส่ในชุด skin ปกติแล้วนะเป็นเสื้อโค้ทแบบตัวใหญ่มากใหญ่แบบเบ้อเริ่มเลยครับเป็นเสื้อโค้ทที่ใหญ่กว่าตัวนางเยอะมากเลยครับชุดก็เปิดโชว์สะโพกอันขาวๆนะครับบริเวณด้านซ้ายให้ไปทีหนึ่งนะครับใส่ short pants สีดำนะครับโชว์ต้นขาอันขาวๆอวบๆของนางลงมาอีกทีหนึ่งนะครับแต่นางไม่ได้ยกขาโชว์เหมือนน้อง Ch'en เนาะก็จะไม่ได้เห็นความยิ่งใหญ่เวลานางยกโชว์ขึ้นมาให้นะครับใส่ stocking สีส้มนะครับข้างขวาสูงขึ้นมาถึงหัวเข่าเลยเนาะแล้วก็ใส่รองเท้า sneaker แทนนะครับเป็น sneaker สีขาวตัดลายสีส้มถ้าเป็นรองเท้าอย่างนี้น่าจะสะดวกมากกว่านะ Ch'en น่าจะใส่ sneaker ให้เหมือนกันเนาะส่วนหางของนางนะครับจะเป็นหางโทนแบบสีม่วงไปทางสีเทาเนาะปลายหางก็จะเป็นขนไฟเลยนะเป็นพลาสติกใสเปลวเพลิงสีม่วงนะครับก็สามารถสะท้อนแสงได้น้อง Ch'en เองนะครับหางนางก็เหมือนกันหางนางจะเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็บริเวณส่วนปลายหางเนี่ยจะเริ่มเป็นสีฟ้าใสละและก็มีไฟเป็นสี แดงอมม่วงนะครับแต่ว่าปลายหางของน้อง Ch'en จะไม่ได้เป็นพลาสติกใสเหมือน Nian เนาะมันเป็นแค่ขนทั่วๆไปนะครับแล้วก็ปลายหางนางก็มีพ็อปพิเศษนะครับเหมือนบางเหียนเวลาขับม้าอะไรเงี้ยใส่ครอบหางนางไว้อีกทีหนึ่งนะครับส่วนฐานนะครับก็จะเป็นฐานกลมๆเล็กๆธรรมดามินิมอลนะครับไม่ได้มีอะไรมากของน้อง Ch'en เนี่ยก็จะเป็นฐานสีเหลืองส่วนของ Nian จะเป็นฐานสีส้มนะครับที่ฐานนะครับจะมีตัวอักษรเขียนอยู่อันนี้เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับผิดถูกยังไงก็ขออภัยนะเท่าที่หาได้และก็ตีความได้ชัดเจนที่สุดแล้วตัวอักษรที่เขียนอยู่ที่ฐานของทั้งสองนางเนี่ยเขียนด้วยตัวอักษรเดียวกันก็คือจะเป็นตัวฝูนะครับในภาษาจีนซึ่งตัวฝูเนี่ยจะหมายถึงโชคลาภโชคดีในความหมายของเทศกาลของทางจีนเขาหรือในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นตัวฟุกุนะครับที่แปลว่าโชคลาภโชคดีเช่นกันถ้าหากเขียนรวมกับตัวคันจิตัวหนึ่งอ่ะรวมกันจะกลายเป็นคำว่าโคฟุกุซึ่งก็จะแปลเป็นคำว่าโชคดีเช่นกันนะครับจีนกับภาษาญี่ปุ่นภาษามันไม่ได้ห่างกันมากเนาะแล้วก็อันเนี้ยนะครับถ้าเราหันหน้าไปอ่ะแล้วเรามองมาจากด้านเนี้ยนะที่ฐานนะครับตัวฝูอ่ะจะกลับหัวเนาะซึ่งเขาอ่ะนิยมเขียนตัวฝูในทางกลับหัวกันซึ่งมันจะหมายว่าโชคดีมาแล้วโชคกำลังเดินทางไปทางนู้นไปตามทางหัวแทนนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นความหมายที่น่าจะตรงตัวที่สุดแล้วของตัวฝูที่เขียนไว้ที่ฐานนะครับที่โคมไฟแต่ละอันก็มีเหมือนกันนะครับตัวฝูเขียนไว้ทั้งสองอันเลยมันจะหมายถึงโชคลาภโชคดีนะครับก็คือสรุปสวยงามก็โอเครับได้ครับแม้จะมีจุดที่ผิดหวังหลักๆ2จุดก็ตามนะครับก็คือโคมไฟที่แม่งไม่ให้ไฟมาให้กับ2หน้าของ Nian บริเวณปากและฟันนะครับก็เสียดายนิดนึงนะครับแต่ราคาก็ยังพอรับได้ครับราคาตกเฉลี่ยตัวละประมาณ 6,000 บาทก็ไม่ได้แย่หรือไม่ได้ดีเกินไปอยู่ในเรทราคาที่รับได้ครับ detail งานก็ถือว่าโอเคสำหรับตระกูล Good Smile นะครับเดี๋ยวรูปเพิ่มเติมเนี่ยผมไปถ่ายลง Twitter ให้และก็คิดว่าไม่น่าจะหาไฟมาใส่โคมไฟได้นะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีรูปหรือมีวิดีโอ insert อะไรที่เกี่ยวกับไฟก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับมาตานะครับ